สวัสดีพ่อแม่พี่น้องครับ แตกเปาะแปะ ภายในบ่เกิน 30 วิก็สิได้ยินอีกพี่น้อง เป๊ะ หลายพี่น้องปีนี้ หมากยางล้วนๆ เลย เต็มหนทางเลยพี่น้อง พอดีสวนผมมันอยู่ติดถนน ในกล้องสิเบิ่งบ่ค่อยหลายนะ แต่ว่ารถเหยียบไปเหยียบมา เศษขาวๆ เต็มอยู่ เนี่ย สวนพี่น้องเป็นคือกันปะ เบิ่งใกล้ๆ พี่น้อง ว้า ระยะเลย มันขายได้อยู่บ่พี่น้อง คันคนเพาะปลูกเขาน่าสิเอาไปรับซื้อไปเพาะปลูกเนาะ ปีนี้จะแม่นเป็นดกคักพี่น้อง เป็นนำอันหมากหลายๆ นี่บ่ มันยางบ่ค่อยออกนี่ครับ ทางใดก็คือกันเบิดนี่ หมุนเบิด 1,600 ครับ แถวนี้ ช่วงผมเปิดกรีดปีแรกนี่ อุ้ย ต้นนี่พี่น้อง มีดเดียวเต็มโปะเต็มโปะเลย ต้นใหญ่นี่ มาปีนี้ละครับ 8 มีด ยังบ่เคิ่งปานใด เคิ่งโปะไป กรีดตั้งแต่ สองสาม สิสาม สิเข้าปีที่ 3 แล้วครับ พันธุ์นี่แหละ 600 บ่เคยเอาไปเทียบกับใบ 251 จักเทื่อเนาะ ไอ้ต้นที่ผมถ่ายตอนนั้น อู้ย ต้นข้างทางนี่ เป็นสั้นเป็นสั้น ออกดี อันนี้ ลงอีกแล้ว ผมว่าสิมาเปิดกรีดต้นนี้พี่น้อง ต้นมัน ต้นบ่ค่อยได้กรีด หรือว่าต้นตายหนึ่งนี่ ใบงามเขียว เบิ่งพี่น้อง ต้นไอ้ในมันขึ้นเนาะ ผมสิมาเปิดมันสิออกหรือบ่ ทางอื่นคอมเมนต์บอกแหน่เด้อครับ หมากยางหลายคือกันบ่ อยู่ในรถ แตกเอาปุเปียะปุเปียะ ทางนั้นสวนอ้ายเพิ่น มื้อนี้ฝนบ่ตก เมฆบ่มีเลยพี่น้อง สีน้ำเงินปึ๊ดเลย โอ้ย ทางพุ้นก็ภาคกลางพี่น้อง ทางพุ้นเนาะ ผมอยู่จังหวัดเลย พุ้นภาคกลาง ไปทางพุ้นก็โซนอีสาน อุดร ขอนแก่น กาฬสินธุ์ ซุมนั้นก็ระยอง ตราด กรุงเทพฯ ทางพี้พิษณุโลก อุตรดิตถ์ ตาก แพร่ ขึ้นไปเทิงก็เชียงใหม่ เชียงราย พะเยา ไปพุ้นเนาะ พุ้นก็อุดร ขอนแก่น ไปทางพุ้น ไปทางนี้ก็ลาวพี่น้อง สวนยางพี่น้องคือสิคักเนาะ มักอยู่พี่น้อง ยังบ่ทันอยากไปเฮ็ดงานไสดอก มักกรีดยางอยู่ เรียนจบมาสิ 3 ปีแล้วครับ มากรีดยางอยู่เฮือน บ่เฮ็ดงานไส เอาล่ะพี่น้อง คลิปนี้ก็มาขี้โม้ มาบ่นเล่นยามมื้อแลงเนาะ ลมเย็นๆ ผมว่าสิขี่รถ นี่ ผมว่าสิขี่รถไปเอาแบตเตอรี่นี่ แบตเตอรี่เนาะ ผมสิเอาไปชาร์จอยู่ในบ้านเนาะ อยู่นี่มันบ่มีไฟฟ้าใช้ เอาไปชาร์จไว้ในบ้าน เข้าไปประมาณ 2 กิโล โอ้ย แล้วก็มาตัดหญ้า มื้อนี้หากะตัดหญ้าแล้วพี่น้อง ตัดหญ้าชั่วโมงหนึ่ง เอาล่ะพี่น้อง พ้อกันคลิปต่อไป รถมาละ สวัสดีครับ